สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน อาจารย์ชื่ออาจารย์เพียงใจ หรือเรียกว่าอาจารย์หวานก็ได้นะคะ อาจารย์ขอแสดงความยินดีและขอต้อนรับนักศึกษาทุกคนเข้าสู่รั้ว อี เอ็น คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ สำหรับวันนี้อาจารย์ขออวยพรให้นักศึกษาทุกคนมีความสุขในการเรียนประสบความสำเร็จทุกอย่างตามที่ตั้งใจไว้นะคะ หากนักศึกษามีข้อสงสัยหรือต้องการคำปรึกษา สามารถปรึกษาอาจารย์ได้ทางระบบอาจารย์ที่ปรึกษา หรืออีเมลโดยตรงมาที่อาจารย์ก็ได้นะคะ ยินดีที่ได้รู้จักนักศึกษาทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ นักศึกษาใหม่คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลทุกคน ผม อาจารย์กฤตนะปรึกษากร ขอต้อนรับพวกเราเข้าสู่บ้านหลังใหม่แห่งนี้นะครับ แม้เราจะเริ่มต้นภาคการศึกษาในขณะที่สถานการณ์ของประเทศ และการจัดการเรียนการสอนของเรายังไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนในภาวะปกติ แต่ผมก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า ระบบที่คณะและมหาวิทยาลัยได้จัดเตรียมไว้ จะทำให้เราได้รับความรู้ครบถ้วน มีความสุขกับชีวิตนักศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยได้เต็มที่ และภาวนาให้ทุกอย่างกลับมาเข้าที่โดยเร็ว ให้นักศึกษามีสุขภาพแข็งแรง ปลอดจากโควิดกันทุกคนนะครับ เจอกันที่ไหนทักทายกันได้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนักศึกษาใหม่คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นเลยอาจารย์ก็ต้องขอแสดงความยินดี แล้วก็ขอต้อนรับนักศึกษาทุกคนเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยมหิดลแห่งนี้นะคะ การที่ทุกคนสามารถผ่านการคัดเลือกจนเข้ามาเป็นนักศึกษาได้เนี่ย ก็นับว่าเป็นขั้นแรกของความภาคภูมิใจ แต่ระหว่างทางที่เราจะไปสู่ความสำเร็จในขั้นต่อไปที่เราได้คาดหวังเนี่ย อาจารย์ก็อยากจะให้พวกเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ทั้งในด้านการเรียน ในเรื่องของเพื่อน การใช้ชีวิต การทำประโยชน์ต่อส่วนรวม แล้วก็แน่นอนว่าจะต้องไม่ลืมเก็บเกี่ยวความสุขจากช่วงเวลาที่ได้อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ โดยสำหรับตัวอาจารย์เองแล้วเนี่ย คิดว่าเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่สนุก แล้วก็สอนสิ่งต่างๆมากมายให้กับเรานะคะ สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอให้นักศึกษาใหม่ทุกคนมีความสุข ประสบความสำเร็จทั้งในด้านการศึกษา การเรียน แล้วก็การใช้ชีวิตนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ นักศึกษาใหม่ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยมหิดล และก็คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์นะคะ อาจารย์ขอให้พวกเราเรียนออนไลน์อย่างสนุกนะคะในช่วงแรกนะคะ แล้วก็หวังว่าสถานการณ์โควิดจะดีขึ้นในเร็ววันนะคะ แล้วเราได้มาเจอกันที่คณะได้มีได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันนะคะ ก็ขอให้มีความสุขรักษาสุขภาพให้แข็งแรงทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะนักศึกษาทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยมหิดลของเราค่ะก่อนอื่นนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนนะคะที่ได้รับการคัดเลือกเข้าสู่คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ค่ะอาจารย์ขอแนะนำตัวก่อนเป็นลำดับแรกนะคะอาจารย์ชื่ออาจารย์หนิงนะคะชื่อจริงชื่อจิรัฐยานามสกุลเริ่มมนตรีนะคะก็จะทำหน้าที่รับผิดชอบเป็นอาจารย์ที่ปรึกษานะคะของนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งประจำภาคการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ถ้านักศึกษามีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน เรื่องเพื่อน การใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยนะคะ การกู้กู้ทุนนะคะ การขอทุนนะคะ สามารถติดต่ออาจารย์ได้นะคะ อาจารย์ทิ้งช่องทางการติดต่อของอาจารย์ไว้ข้างล่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอดนะคะ โทรศัพท์หรือว่าอีเมลนะคะ ติดต่ออาจารย์มาได้ทุกช่องทางค่ะ สุดท้ายนะคะ อาจารย์ก็อยากจะขอส่งกำลังใจนะคะ ให้นักศึกษาทุกคนนะคะ ผ่านพ้นวิกฤตการณ์โควิดไปได้ด้วยดีนะคะ และขอให้ทุกคนตั้งใจและเตรียมพร้อมสำหรับภาคการศึกษาใหม่ที่จะเปิดในเร็ววันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกๆคน ดิฉัน อาจารย์ดรพัฒนาเสมอวงศ์ขออวยพรให้นักศึกษาทุกๆคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยในอีก สี่ ปีข้างหน้านี้ ขอให้นักศึกษาตั้งใจเรียน และก็ใช้ช่วงเวลานี้ในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ในการทำโปรเจกต์ ในการทำงานเป็นหมู่คณะร่วมกับเพื่อนๆ รวมถึงการทำกิจกรรมต่างๆ ในมหาวิทยาลัย หากนักศึกษามีคำถาม มีปัญหาหรือข้อสงสัยอะไร ขอให้นักศึกษามาปรึกษาอาจารย์ได้ หรือว่าไปส-หรือว่าสอบถามเจ้าหน้าที่ที่คณะได้ค่ะ ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกๆท่านค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ